ข้าวกำกับพี่หลวงจงเหลาพี่น้องเออวันนี้ไม่มีไรหมากับครัวพี่หลวงจงกับครับพี่หลวงจง แกงวัวตื้อกับพี่น้องแกงวัวตื้อกับปลาย่างพี่น้องเออเละตะกับหยวบหยวบเลยครับตื้อเปล่าพี่น้องไอ้ทุดยอดพี่น้องเอ้ยกินแล้วครับมันออกร้อนร้อนกระยิดกับเป็นยาพี่น้องเละตะกับหยวบหยวบเลยพี่น้องเออ ก้าวกับบรรยากาศเลยครับก้าวบรรยากาศเลย แล้วก็พี่หลวงจงตำน้ำจุบกับน้ำจุบร่ำกำพี่น้องเออเละตะกับน้ำจุบร่ำกำกับหยวบหยวบเลยนี่ ไอ้จุดยอดกับแล้วก็ปังนอกพี่หลวงจงเละตาพี่น้องนี่ไอ้ยา มีลูกโป้กับลูกโป้อ่อนรอดๆพี่น้องเออแล้วก็ลูกเกื้อพ่วงกับลูกเกื้อแวงนะครับแล้วก็หยดโดนพี่น้องหยดโดนกับ หยดโดนแล้วก็หัวตื้อกับเว้นไว้น้อยอีกหนึ่งกันพี่น้องเละตากับนี่ แล้วก็หัวเตี้ยมพี่น้องเออแล้วก็ปักกูด แล้วหยดหยดจิกกับ อ่าหยดจิกกล้องนะหยดจิกก้างกล้องกันพี่น้องเละตากับ แล้วก็ ดอกอัญจันพี่น้องดอกอัญจันแล้วลูกเนียนตรามันพี่น้องเออแล้วก็ควักเปกากับ จีเล่ากันพี่น้องโอ้กะลุยมดปักนอดรดรดกล้องพี่ล่วงจงเละตะกับนี่อืม ป้านเลยครับเดี๋ยวพี่ล่วงจงจานแกงก่อนพี่น้องเออหยวบหยวบเลยนี่ เละตะกับ จานให้เล่นไปเลยพี่น้องอืม แกงอ้วตื้อเปล่ากับ อ้วตื้อเปล่าแกงเตะพี่น้องเออตอดปลายาง ชุดยอดเลยครับจานแบบนี้เลยพี่น้อง ข้าวร้อนๆพี่น้องมาครับมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องเออไม่ต้องแรงไรหมาครับเสียเวลาเปล่าๆกับ คำเต้าเต้าพี่น้องเออ ป้านเลยพี่น้องเออจัดเจนเลยครับมาครับกินข้าวพี่หลวงจงว่า มามา เดี๋ยวพี่หลวงจงเก็บเอาบางนอกก่อนครับ อืม หยดยิกพี่น้อง ลูกเกลือพี่น้อง ลูกเกลือพ่วงลูกแวงครับ ป้านเลยครับ เก่งว่าตื้อ <coughs> อืมอืม นอกลูกโป้พี่น้อง อืม ลูกเมียงดามัน ลูกโป้พี่หลวงจงนอนได้ทุกวันเลยพี่น้อง อืม อืม หยดโดนครับ <coughs> วัวตื้อครับพี่น้อง กำตรงไอ้เต้าพี่น้องเออกินเหลี่ยมโยเกียเลยครับ อืม ขอบคุณมากพี่น้องเออที่ติดตามพี่หลวงจงครับ ขอบคุณมากที่กด หัวใจกดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงกวัดติดตามด้วยนะครับเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ ไล่วันแล้วครับแกงหัวตื้อ อืม โดนกับโดน อย่านุ่มกับจำกับโตมากพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องหวัดดีครับผมหวัดดีครับ